น่าเสียดายที่หยางยี่หรานกินเผ็ดไม่ได้เขาจึงต้องกินข้าวคำหนึ่งตามด้วยกินน้ำตามหนึ่งอึกกินจนน้ำมูกน้ำตาไหลทั้งแสบลิ้นแต่ก็มีความสุขข้าวกินไม่อิ่มแต่ก็ดื่มจนอิ่มเสียก่อน หลินจือเหยียนวิจารณ์ไก่เผ็ดทอดนานไปเนื้อไก่จึงแข็งไปหน่อยมีแค่รสเผ็ดกลิ่นหอมก็น้อยยังมีหมูสองไฟที่มันเยอะเกินไปฝีมือยังห่างชั้นจากพี่รองมากพี่เขยรองร้านอาหารที่ท่านแนะนำฝีมือของพ่อครัวไม่เท่าไรเลย ชาติก่อนหลังสอบติดซิ่วไฉแล้วเจียงโม่หานก็ถูกเชิญมาร่วมกินอาหารที่หอจุ้ยเกาแห่งนี้คนที่ชอบกินเผ็ดอย่างเขาก็ประหลาดใจกับอาหารเสฉวนของที่นี่มากพอกลับมาเกิดใหม่แล้วได้กินอาหารของที่นี่อีกครั้งธรรมดาไปหน่อยจริง ฮ่าฮ่า อาจเพราะเมื่อชาติก่อนต้องลำบากมานานต้องดิ้นรนอยู่กับความอดอยากและความหนาวเหน็บจึงทำให้เขาไม่เคยได้กินอาหารดีๆมาก่อนอาหารของที่นี่จึงกลายเป็นความทรงจำน่าประทับใจที่สุดในชาตินี้ข้างกายมีสตรีทำอาหารเก่ง นางมักสรรหาวิธีทำอาหารเลิศมาให้กินจนรสนิยมการกินของเขาเปลี่ยนไปจึงเป็นธรรมดาที่จะไม่ชอบอาหารเสฉวนของหอจุ้ยเกาอีก หลินเว่ยเว่ยกินอย่างอร็ดอร่อยชาติก่อนนางเติบโตในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่ว่าอาหารแบบใดก็กินได้อย่างอร็ดอร่อยทั้งนั้น แม้ว่าเมิ่งจิ่งหงและหลิวจงเทียนจะเคยกินอาหารฝีมือหลินเว่ยเว่ยมาหลายครั้งแล้วแต่การที่อาหารเสฉวนของหอจุ้ยเกามีชื่อเสียงในเมืองแห่งนี้มันย่อมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในสายตาของทั้งสองคนคือรสชาติอาหารเสฉวนนี้ถือว่าไม่เลว หลังกินไปได้พอสมควรแล้วทุกคนก็เริ่มดื่มชาเพื่อย่อยที่จริงการนั่งฟังคนอื่นพูดก็สนุกดีเหมือนกันพวกเขาได้ยินข่าวใหม่พอสมควรเช่นเหมือนว่าลูกค้าโต๊ะข้างๆจะเป็นพ่อค้าและกำลังพูดถึงตลาดการค้าใหญ่แถบชายแดนที่จัดขึ้นปีละครั้ง เพราะราชวงศ์ใหม่เพิ่งก่อตั้งเหตุการณ์ภายในยังไม่สงบดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวตงหูรุกล้ำชายแดนเข้ามาหาองค์เต้จึงเปิดตลาดการค้าข้ามเขตแดนในเขตเล็กๆที่อยู่ห่างจากเมืองจงโจวไปทางเหนือประมาณหนึ่งร้อยลี้เดือนสองถือเป็นช่วงที่ชาวตงหูขาดแคลนเสบียงอาหารตลาดการค้าประจำปีจึงเกิดขึ้น จากคำพูดของลูกค้าโต๊ะข้างๆจึงทำให้ได้รู้ว่าที่ตลาดแห่งนั้นสามารถแลกเปลี่ยนสมบัติล้ำค่าของชาวตงหูได้ไม่น้อยอย่างเช่นไข่มุกเม็ดใหญ่กว่าองุ่นชั้นดีรากโสมขนาดเท่าแขนเด็กแล้วก็ยังมีพวกขนสัตว์อันล้ำค่าผู้คนสามารถนำของมาแลกเปลี่ยนกันได้หรือจะจ่ายด้วยเงินก็ได้เช่นกันทว่าตั๋วแลกเงินไม่ได้เป็นที่ยอมรับของชาวตงหู เจียงโม่หานเห็นหลินเว่ยเว่ยฟังอย่างเคลิบเคลิ้มจึงเคาะที่หลังมือนางแล้วถามว่าทำไมหรืออยากไปเที่ยวหรือไร มีแต่บัณฑิตน้อยที่รู้ใจข้าหลินเว่ยเว่ยพูดด้วยรอยยิ้มหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวถ้าพลาดก็น่าเสียดายแย่ในเวลานี้ของปีหน้าพวกเราน่าจะเดินทางไปสอบที่เมืองหลวงกันแล้วไม่รู้ว่าจะยังมีโอกาสได้เห็นตลาดใหญ่ที่ชายแดนอีกหรือไม่ พวกเราอะไรกันเป็นข้าที่ต้องเข้าสอบต่างหากเด็กคนนี้ร่าเริงสดใสไม่ยอมปล่อยให้ตนทุกข์ใจคงไม่ได้คิดจะตามเขาไปที่เมืองหลวงหรอกกระมังหัวใจเปี่ยมความอิสระนี้เกรงว่าแดนเหนือจะกักขังนางไว้ไม่ได้ เมื่อนึกถึงความใจกล้าบ้าบิ่นของนางถ้าปีนี้ไม่ได้ไปแล้วปีหน้าเกิดอยากไปขึ้นมาก็อาจจะแอบไปที่ชายแดนคนเดียวได้เลยช่างเถิดเขาติดหนี้นางไว้ไปเป็นเพื่อนนางสักครั้งก็แล้วกันอย่างน้อยมีเขาคอยดูแลนางคงไม่ซุกซนมากเกินไป เจียงโม่หานถามคนอื่น พวกเจ้าจะไปเปิดหูเปิดตาที่ตลาดใหญ่ประจำปีในเขตอวีอันหรือไม่ เมิ่งจิงหงสนใจอยู่บ้างแต่หลิวจงเทียนเข้ามาห้ามเขาไว้ เหลือเวลาไม่ถึงสองเดือนก็จะสอบฝูซื่อแล้วพวกเราไม่ไปด้วยดีกว่า